Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I C S T I Can Speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีกับคนไทยนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาตุรกีระดับ เอ หนึ่ง บทที่ สาม E ถึง F กันค่ะ Ekonomi Ekonomi เศรษฐกิจ Economy Erken Erken เร็ว ล่วงหน้า Early Eski Eski เก่า Old Eş Eş คู่สมรส Spouse Ev hanımı Ev hanımı แม่บ้าน Housewife Fabrika Fabrika โรงงาน Factory Farklı Farklı แตกต่าง Different Fikir Fikir ความคิด Idea Film Film ภาพยนตร์ Film Futbol Futbol ฟุตบอล Football Futbol maçı Futbol maçı การแข่งขันฟุตบอล Football match ขอบคุณที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาตุรกีกับช่อง I C S T กับ Zeem นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอต่อไป อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ